เบื้องหลังแอฟต่อล่อชาวจิ้นแห่เม้นท์ถล่มทลาย
เรียกว่าละครจบแต่กระแสความจิ้นกลับไม่จบและไม่แผ่วลงเลยนะคะสำหรับคู่พระนาง จากละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอแอฟทักษอรและต่อธนภพโดยมีงานอีเวนต์คู่เรียกกระแสความฟินออกมาให้ FC คู่ต่อแอฟ แอฟต่อได้จิ้นกันเรื่อยๆ อย่างวันก่อนก็เพิ่งควงแขนแปลงโฉมเป็นเจ้าชายคู่เจ้าหญิง พร้อมโชว์ซีนหวานทำน้ำตาลหกบนเวทีเรียกเสียงกรี๊ดมา
ดีดีขนาดนี้พิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าพระนางต่างวัย ถ้าเคมีมันได้อายุและวัย ก็ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคความฟินนะจ๊ะ
อะอะถ้าไม่เชื่อต้องดูคอมเมนต์จิ้นระเบิดจากชาวเน็ต ที่เก็บมาฝากต่อไปเลยจ้า
One, two, three, come on!
Come on, come on.